ตอนนี้เราอยู่กันที่อัฒจันทร์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่อัศจรรอหันกำลังยอ
ฮะ
เอ้ย เล่นมุกอะไรวะเนี่ย
<laughs> อะไรครับเนี่ย
สงสัยหลายป๋องแล้ว เกลือแร่น้ำเกลือแร่
อ๋อ โอ้
เป็นยังไงบ้างเห็นนักบอลเขาซ้อมกันจะๆกับตาตัวเอง
ตื่นเต้นอีกแล้วคือถ้าใครเนี่ยเราอะได้เห็นนักบอลแบบ ตรงหน้าเลยก็คือแบบประมาณ300 เมตรถ้าใครอยากเห็นแบบนี้
เดี๋ยว ตรงนี้ไม่ถึง300
ไม่ถึงด้วย
แค่โกนี่ก็ประมาณ
ใช่เราอยู่หลังโกเลยตื่นเต้นเจอนักบอล
30 เมตร ตื่นเต้น ตื่นเต้นแล้วนับระยะทางไม่ถูกเลย
นักเลยอะหมื่น
เห็นน้าตีเป็นไงบ้างน้าตี
หล่อมากค่ะแอบกระซิบใครอยากเจอนะตีบุญญาเกียรติที่เขาบอกว่าอุ้ยหล่อนักหล่อหนา
โอปป้า
โออุทัยธานีใช่โอป้าอุทัยธานีเลย
ตัวจริงหล่อกว่าในภาพ
ยกนิ้วถ้าใครอยากเจอนะคะต้องมาชมกันที่สนามของอุทัยธานีเลยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนรอสมคำล่ำลือ
และคนดูที่ดูอยู่ถ้าไม่ได้อยู่อุทัยอยู่กรุงเทพไม่ต้องห่วงไทยลีกเขาเตะกรุงเทพ
เขามีชื่อว่าอะไรนะคะ
อะไรวะ
ที่เขาแบบว่าไม่ได้อยู่ไทย
อ๋อเป็นอีโบพลัดถิ่ง
โอ้เขามีชื่อทีมด้วย
อีโบ
มาจากอะไรคะ
ไม่บอกไปหาเอง
อ้าว ทำไม
บอกเดี๋ยวโดนเฟซบุ๊กแบนอ้าว
อ๋อ <laughs> กลัว
เป็นของดีเมืองอุทัยอีโบ้
โอ อยากรู้เลยแอบกระซิบได้ไหม
ไปข้างหลังดีกว่า
อ๋อโอเค
แต่มุกนี้ชอบใช้กับเด็กนั่งดิ้งนะขอโทษดี
อ๋ออุ้ยขอโทษ เอาแล้วเราไม่ใช่เด็ก
จะขอโทษกูทำไมล่ะจะขอโทษป๋าทำไมฮะ
<laughs> ขอโทษที่แบบว่าพูดออกสื่อไปไง
อ๋อไม่เป็นไรหรอกอีโบเดี๋ยวให้เขาไปหาความหมายเขาเอง
เออ ไว้งามๆค่ะคุณแดดอันนี้คือคุณแดดดี
แดดดีกว่ามั้งดำขนาดนี้แดดเลยดีกว่า
<laughs> แดดที่ไหนมีแต่ไฟ
นี่ อ๋อเหรอนี่เขายืดตัวอยู่ใครอยากดูหมุนไม่ดูได้ไม่ต้องดูเราก็ได้
ว้า
ดูแดดดีเนี่ย
วงานดี
ชอบดูนักบอลตรงไหนชอบกล้ามเนื้อส่วนไหนที่สุด
จะบอกดีเหรอ
ขอสักเอ็นหนึ่ง
ซิกแพคค่ะ
ซิกแพค
แบบเซ็กซี่อ่ะ
เยี่ยม โอเคเดี๋ยว ถ้าอยากจะมาดูซิกแพคชัดๆมาที่สนามนะอย่าดูอยู่แต่ที่บ้าน
บอกเลยว่า เห็นจัง
โอเค เดี๋ยวเราจะดูบอลกันแล้ว ใกล้เวลาแล้ว งั้นเดี๋ยวหาที่นั่งกัน
โอเคไปเลยไปหาที่นั่ง go